เดี๋ยว WR จะขึ้นให้ดูนะครับเนินหนึ่งเนี่ยไล่ขวา โอ้โห
โอ้นี่เลยพี่แกนี่เลยตรงนี้
ครับ โอ้ที่ไหนครับผมไปมองง่ายๆครับ
อุ้ยอุ้ยเหยื่อมาแล้วอุ้ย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 เหยื่อมาแล้วเหยื่อมาแล้วเหยื่อมาแล้ว นี่ ไปแล้วเข้าป่าไผ่ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วโอ้ แซงเลย